สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ครูพันธ์จะมาแกงส้มนะคะ แกงส้ม กะหล่ำดอก อันนี้ก็ปลานิลนะคะทอดไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็พริกแกงส้มพริกแกงส้มอันนี้ก็ปลาค่ะปลานิลต้มไว้แล้วค่ะครูพันธ์จะตำปลาใส่กับพริกแกงส้มนะคะเอามาดูกันเลยนะคะแกงส้มค่ะ เอามาดูนะคะ มาดูแกงส้มค่ะ ครูพันธ์ต้มน้ำ ไว้เรียบร้อยค่ะ น้ำก็จะเป็นน้ำที่เรา ต้มปลาค่ะแล้วก็มาเพิ่มน้ำซุป อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงส้ม พริกแกงส้มครูพันธ์ตำผสมกับ ปลานิลที่ต้มนะคะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ แซ่บๆเลยด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะพริกแกงส้มใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำล้างครกนิดนึง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจจ้องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ผสมคลุกเคล้า น้ำแกงส้ม นี่ค่ะน้ำแกงส้ม ใส่ปลาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำล้างครกลงไป ใส่น้ำล้างครกลงไปเลยด้วยค่ะพี่น้องปื๊ด รอให้น้ำเดือดค่ะ รอให้น้ำเดือด ต้ม พริกแกงส้มก็จะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะนี่ค่ะใส่น้ำปลาร้าลงไปปึ๊บ1 ทัพพี2 ทัพพี3 ทัพพี4 ทัพพีค่ะใส่น้ำ4 ทัพพีเอ้ยใส่น้ำปลาร้า4 ทัพพี ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้คมพันธุ์กำลังแกงส้ม ใส่น้ำตาล1 ทัพพี 2 ทัพพี ใส่น้ำตาล 3 ทัพพีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะปรุงน้ำก่อนนะคะ ปรุงน้ำก่อน ผงนัวปลายช้อนค่ะ กุมพันจะใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือไปนิ้วหยิบ ใส่เกลือไปนิ้วหยิบ ก็คือ1 ช้อนชานี่ค่ะนี่ใส่เกลือลงไป1 ช้อนชา นี่ค่ะปรุงเราจะปรุงน้ำแกงส้มก่อนนะคะ ให้น้ำให้หม้อเดือดเราค่อยใส่ ไอ้นั้นลงไป ใส่ปลาลงไปค่ะ แกงส้มอร่อยอร่อย ชิมดูน้ำก่อนนะคะว่า โอเคหรือยังนี่ค่ะ เพิ่ม เกลือนี้จะเป็นทั้งหมด เกลือจะเป็นทั้งหมด2 ช้อนชานะคะ เกลือ2 ช้อนชาค่ะ เริ่มอร่อยแล้วค่ะ แกงส้มอร่อยอร่อยฝีมือครูคำพันธุ์ตุลากันค่ะ น้ำปลาร้าจะเป็น5 ทัพพี 5 ทัพพีนะคะ เพื่อให้เข้มข้นเกลือ2 ช้อนชา ผงนัวปลายช้อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงส้มครูคำพันธ์เสร็จแล้วค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะพี่น้องเบิ้งปื๊ด เต็มหม้อเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องมาทานด้วยกันนะคะ ใส่กะหล่ำดอก แล้วก็ใส่ผักกันจองด้วยค่ะ แซ่บๆแล้วค่ะ โขกปลานิลต้ม ใส่อร่อยอร่อยเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะนี่ค่ะเปิดพี่น้องเบิ้ง แซ่บๆนำกันด้วยค่ะ นั่นค่ะแกงส้ม ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะแกงส้มค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ